DJI Neo 2 กล้าหาญและปลอดภัยพร้อมกันชนรอบทิศทาง DJI ผ่านมาพร้อมโดรนใหม่ชื่อ DJI Neo 2 ที่มีความหลากหลายและความปลอดภัย ซึ่งเปิดตัวในประเทศจีนเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับการ์ดกันใบพัดที่สามารถปิดปิดได้ ซึ่งเป็นโดรนที่สามารถใช้ได้ด้วยน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กรัม แต่ฉลาดกว่า DJI Mini สอง มีความหลากหลายที่สูงพร้อมกับการ์ดกันใบพัดที่สามารถปิดปิดได้ ซึ่งเป็นการ์ดกันใบพัดที่สามารถปิดปิดได้พร้อมกับโหมดบินแตะครั้งเดียวและระบบกันชนที่ฉลาดที่สุดในโดรนระดับนี้ กันชน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อม LiDAR ข้อมูลเพิ่มเติม หัวใจของ DJI Neo สอง คือความปลอดภัย ซึ่งได้อัปเกรดระบบตรวจจับให้เป็นระบบกันชนรอบทิศทางที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ LiDAR ด้านหน้า ซึ่งสร้างฟองสบู่การรับรู้ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวโดรน การ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมาพร้อมกับการ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมาพร้อมกับการ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมา ช่างภาพบินได้ สี่ เค หนึ่งศูนย์ศูนย์ fps DJI Neo สอง ไม่ได้มีดีแค่ความปลอดภัย แต่ยังถูกวางตัวเป็นช่างภาพบินได้ส่วนตัวมันถูกอัปเกรดเซ็นเซอร์กล้องเป็น สิบสอง เอ็ม พี หนึ่ง สอง อิน ซี เอ็ม โอ เอฟ สอง สอง ซึ่งถือว่าดีขึ้นกว่าเซ็นเซอร์เศษหนึ่งส่วนสอง สาม อินช์ในรุ่นเดิมรองรับการถ่ายวิดีโอที่น่าทึ่งอย่าง สี่ เค หกสิบ fps Slow Motion สี่ เค หนึ่งศูนย์ศูนย์ fps และวิดีโอแนวตั้ง สอง เจ็ด เค สำหรับลงโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ การ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมาพร้อมกับการ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมา การ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมา การ์ดกันใบพัดแบบปิดทึบทำให้ Neo สอง กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยมา